ซดครับบัดนี้ เสือน้อยเขือกตม สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวไทย ชาวลาว และชาวต่างประเทศ สู่ผู้สู่คน มา มาพี่น้อง อือ ซอยจุ๊คือเก่าครับ อือ คือเก่าพี่น้อง โอ้ แจ่วครับ มา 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 คักๆ เลย อือ เนื้อก็สดๆ มา มา โอ้ ขออนุญาตแก้คาวก่อนครับ มา มา อือ คักๆ พี่น้อง มากินข้าวนำเดียว อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าครับ ขอโทษขออภัยผู้มีกินดิบกับมีกินแอลกอฮอล์ โอ้ เสือนี่ละลายในปากครับ แจ่ว โอ้ ตับ คุยกันไปแล้วครับ ตับ อืม คะน้ากับเนื้อไปเลยครับ เนื้อสัตว์ ซดไปเลยครับ อื้อหือ ผักกะเดาพี่น้อง อื้อ ขมอำลำ อื้อ ต้มไปเลย เนื้อก็สดครับ หวานอำลำ อ่ะ ตับ เสือ อ่า ขี้ริ้วใส่กันเลย ซดครับบัดนี้ เสือน้อยเขือกตม โอ้ เสือยำดีครับพี่น้อง แซ่บครับ สำหรับผู้แห้วดี โอ้ สุดเท่านั้นเลยครับ อยู่ถุง อืม หวานจ้วยๆ ครับ เนื้อสด โอ้ ขี้ริ้วตับนะ ตับนะครับบัดนี้ ของแท้เลยครับบัดนี้ หวานจ้วยๆ นะครับ ตับ มา มา พี่น้องมา โอ้ ละลายในปากเลยครับตัวนี้ เป็นเนื้อเสือ แต่ว่าส่วนที่มันส่วนนี้ครับ ละลายในปาก โอ้ คักคัก อ่ะ เสือน้อยเกือกตม อันนี้งัวน้อยเกือกตม ครับ มาเลย อืม สุดเท่านั้นแหละครับ